พี่น้องเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง พบกับพ่อใหญ่สายเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง ยามเช้าๆ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่สายก็ได้อึ่งมาซั่วเด้ กินซั่วอึ่ง ที่ขาดบ่ได้ รองด้วยน้ำสวรรค์ก่อนจักหน่อย มากินอึ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ซั่วอึ่งพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก อากาศดีๆ แซ่บ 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 ฝนตกแด่ เพิ่นก็ชุ่มเย็นนะพี่น้องบัดนี้ พ่อใหญ่สายก็ได้อึ่งมาต้มซั่วเด้ ซดน้ำ โอ้ย ดีครับพี่น้องเอ้ย ซั่วอึ่ง เอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ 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 มากินนำกันเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆ นี่ดีครับ ซั่วอึ่ง ฝนบ่ตกก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มากินกับพ่อใหญ่สาย ต้มเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ต้มเปื่อยๆ ก็แซ่บเด้ อึ่ง ซดน้ำ แซ่บครับ มากินด้วยกัน แซ่บเด้อ เอิ้นพ่อใหญ่นึกลาวก็บ่มากินดอก ห้อยนึกอ้าย บ่หาญมากิน เอิ้นลาว ลาวก็เซยมังอยู่พุ้น พ่อใหญ่สายเอิ้นพ่อใหญ่นึก พ่อใหญ่นึกก็ได้แต่ลี้ ซั่วอึ่ง แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ฝนฟ้ากำลังตกพี่น้องเอ้ย ชุ่มเย็น แต่เมื่อคืน อึ่งก็ได้ออก ดีดีดีปานหยังพี่น้องเอ้ย กินในกำ พ่อใหญ่สายแซ่บจนเล่นข้าวหมดชามหนึ่งอะไร ของมักลาวก็ซดเลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ตักจนข้าวหมดจานแล้วเด้ ฝนก็ตกรินยามเช้า แล้วก็พาลากินข้าวกินน้ำแล้ว พ่อใหญ่สายก็สิเกี่ยวหญ้าให้งัวได้บัดนี้ ฝนกำลังหยุดตก กำลังหยุดริน คลิปนี้พ่อใหญ่สายก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ลาวนำแด่ เห็นลาวกินนั่นต้มซั่วอึ่ง คลิปหน้าจะค่อยเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง กับพ่อใหญ่สาย สวัสดีครับ